กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ มื้อนี้บ่าวแพงก็โทรเอาบ่าวกัปตันออกมากิน
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อพี่น้องหรือภาษาลาวเฮาก็ฮ้องซกเล็กเนื้องัวพี่น้อง มีเนื้องัวมีต้มพี่น้องเอ้ย มีแจ่วมีมะแข้งขมเนาะ
มีแม่สบายดีแม่
อ้าว
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
เออสบาย
FC บ่าวแพง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำไอ้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อ
ลงมือลงมือ
กินข้าวนำบ่าวแพงบ่าวกัปตันเนาะ อันนี้บ่าวแพง
สบายดีกำลังสิเขาผ้าเข่าพี่น้อง
บุญปากมีอีกแล้วกัปตันมาผากท้องเนาะ
มื้อนี้กัปตันมาฝากท้องบ้านบ่าวแพง
มาผากท้องมันไปผากท้องอยู่เฮือนบ่าวกัปตันหลายมื้อเลยมื้อนี้มันโทรเอาบ่าวกัปตันมากินข้าวนำมื้อนี้พี่น้อง
มามาพี่น้องมากินข้าวนำบ่าวแพงเด้อ
มา จัดไปพี่น้อง
จัดไปพี่น้อง
ไปนั่งดู
หมดแดงท่านนี่
คือบ่เอากล้องหนา
โอเคพี่น้องมากินข้าวนำกัน
กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอากับสบายดีใหม่เนาะพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีใหม่เนาะ
จวดพี่น้อง ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อแซ่บๆมือ บรรยากาศกะ คือเก่าพี่น้องเที่ยงไฮ่เที่ยงนา
มันนอนคนโสดเนี่ย มันนอนคนโสดพี่น้องเลย
กูก็สั่นแม่ว่าอมเรา
ป้าต
อืม
แจ๋ว
อืม
เฮ้ย
มองไปขวด
แพง พี่น้อง สามพันลืบห่อตับ
แซ่บ พี่น้อง
พี่น้องเคยกินอยู่บ่เนาะ
โอ้
กิน
แถวอีสานเราคือสิเคยกินอยู่หรอก
อืม
แต่ว่าอยู่ต่างประเทศคือสิบ่เคยกินแนวนี้
เขาเจ้าก็กินคือกันคนอีสานเขาเจ้าไปอยู่
เนาะพี่น้อง
มักกินคือกัน
เจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่เล่าอ่อยต่อย <laughs> คือกันหลุดแล้วปนกบปนเขียดกันหลุดแล้ว
มันมาแพงขมบ่มาก บักขมอัน นอนเพียมันคือหมักแท้
ขมเกินอะไรอ่ะ
บ่ขม
ขมติดปากติดคอมาแกง
กินแล้วเอาไปส่งเขาพอ อย่าลืมนะตะปูเพื่อนไอ้แหน่
อืม
2 โลตะปูสี่ กินข้าวอยู่หน้าแล้วเอาข้ามเหมือนขับมาบ้านมาแปลงได้ ได้ก็มีแต่นอก
มันมีแนวเขาไปสอดมันได้นะ
ไม่
มีแนวเขาไปเห็ดมันได้นะมันสอด
มันบ่แนวได้ไข่ขี้โก้ขี้เกียมเต็มหยัดนะคะ
อืม
ขี้เกียมขี้นั่นเขาไปไข่ค่ะ จนมันบ่ขึ้น
ว่า
ได้ผักจนขาด
โอ้ลืมได้พี่น้อง กี่โก้กี่เกี่ยมก็ไปไข่ใส่ไข่สอดซับ
ตายขลุ
ได้น้ำบ่าวแพง <laughs> ได้น้ำตายเลยพี่น้อง
มีน้ำซุปแซ่บๆอีกเนี่ย แจ่ว
อืม
มื้อนี้บ่าวกัปตันก็จะไปถ่ายทำ อยู่บ้านน้องแต้เนาะบ้านโนนสว่างพี่น้อง คือเพิ่นสิย้ายหอข่าวสากเพิ่นสิย้ายก่อนบ้านน้ำมงมื้อหนึ่ง ไปบ้านในซ่าหายไปถ่ายปากเลอะให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น สิไปถ่ายเอาแต่ปากเลอะแล้วบาดเนี่ย
ปีนหลังคาขึ้นไม่ได้
<laughs> ขึ้นหลังคาแล้วไปถ่ายปากเลอะ
หัวผูกแล้ว
ยัง
บ่ลงเหรอ
คือฝนสิตกนะ
ห่อนอยู่ดีนะ
อืม
พอเฒ่ามันก็กินบ่ดิบนะ
เอ็นเราบ่ได้คลำ
โอ้ใหญ่นุ่ง
แซ่บแซ่บ
ใหญ่นุ่งเหมือนบ่กินดิบเนาะ
เรากินได้หวังนั่นแหละ
บ่าวแพงกับบ่าวกัปตันนะ
สายจวด
จวดเบิดพี่น้องเอ้ยบ่กิน <laughs> กินให้เบิด บ่กินแต่งูเนาะกับหมากับแมวพี่น้องเอ้ย
เจ้าว่าไพ่หมายหมู่หนึ่งหนึ่งเขานมไปเบิ่งลูก
เอ้าสร้างว่า
คือเม็ดสิลีอยู่บ่ได้ยินเสียงโปด
มิจิลี
อันนั้นมึงอย่าป้งมันนักมึงป้งตะหวดแล้วเติมน้ำใหม่ข้าง
โอ้ยไฟใหม่มาหนึ่งเลย
ให้ไหมหมอพี่น้อง
โอ้
กูพังเสียง
โอ้ขนมบ่แม่นไม่ได้กินแล้วบ่เนี่ย
บ่
ไร
พอดีได้กินหอมๆ
บ่ทันมือหรอก บ่ทันจะเม็นนะ ถ้าก็บ่ได้ยินเสียงหมอหนึ่งผดก็ให้ไปเบิ่งลูก
โอ้ดังคือดีบ่ได้ยินเสียงยังทันละออก
บ่ได้ยิน
หูดี
กินยังทันละออกกิน
หูดีหูดี
บ่ทันได้ออกกินก็ให้ไปเบิ่งก่อนเลย
เอาคือบนเอาน้ำใส่หนึ่งมา สุกหรือบ่ สุกแล้วน้ำจนแห้งละ
สุกสุก
เจ้าไม่เห็นหยัง
มันเดี๋ยวออกเข้ามามันแบบปี
พี่น้องเอ้ยยังสิเฒ่าอยู่
ยังสิเฒ่า
ยังสิเฒ่าไปเมื่อหนาพี่น้องเขาติดมือ
อืม อืม
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องอยากให้บ่าวแพงผ่านไวๆพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ FC ทุกคนเนาะ FC บ่าวแพง FC บ่าวกัปตัน แล้วก็ FC สาวแพงมากินข้าวนำกันเด้อ
เขาห่วมผ้า
หมุดจอคือเก่า
เขาห่วมผ้าป้าห่วมถ้วย
แม่นหมุดจอคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาบ่ได้ก็ ส่งใจมาก็ได้พี่น้องเอ้ย ได้คนละดวงก็ดีคือกัน <laughs> ได้ใจคนละดวง น้ำซุปมันแซ่บ
น้องสาวบ่าวแพงเด้อพี่น้องอันนี้น้องสาวบ่าวแพง เดี๋ยวว่าไผนั่งข้างๆบ่าวกัปตันผู้สาวบ่าวกัปตันบ่สิว่าอีก ไม่ว่าผู้สาวใหม่บ่าวกัปตันบ่คือหลายแท้สิว่าห่วย
เวียนอีกแล้วเพราะ
สิอึดยังผู้สาวพี่น้องเอ้ยแตกวุ่น
ของแกงจะเก่าก็มักแก้ว
อันนี้มันกระเพชรอยู่แล้ว
แบบรับ แบบแกงเฮ็ดตัวแก้วบ่เฮ็ดดำในใส่
กี่ว่าบ่าวแพงคันบ่ถ่ายคลิปกัปตันว่าสิบ่กินว่ะ มันมากินแบบบ่แซ่บบัดนี้ ท้อง
มันบ่มีหมองว่า
<laughs> ปากนี่เนาะ มันกินบัดคัก ซัมพ่อและตอนแต่ เขาทำมามันจังบ่อยาก <laughs> บัดกินบัดแซ่บเลยคันบ่ได้กินก็พ่ออยู่ได้
กันได้กินแล้วบัดแซ่บ ห่อเลยพี่น้อง ผักอีเลิศอยู่ ฝั่งไทยเป็นห้องผักหยัง
สะพูว่ะ
ผักสะพู
อิหยังวะ
แม่นนั่นแหละสะพู
เอาไง
ลูกสาว ลูกสาวคือน้องชาย
ลูกสาว
จับมันเห็ดแล้วคือในคลิปนะยิงปืนนะ
ใส่แว่นอีกบ่
กินข้าวแล้วมึงก็เมื่อพ่อมาแขวงบอก
เออ ส่วนมันไปถ่ายคลิป
ส่วนในได้ไปส่งเขาพอซะก่อน เอาเลยกระปูออกไปหาพอ
มึงไปส่งก่อน จะหอมาเขาย้ายตอนไหนวะ
โอ้ยเขาแล้วแล้ว
บ่หากับ10 โมงเขาย้าย
11 โมงพอแห้งโมงจะบ่ถือก่อน
เขากับยาย
เออ 11 โมงป่ายอ้าวทิพหายไปทันยังเคยบาทเนี่ย
บ่มี
ตายโลดคะแนน
เขาให้ไปแต่10 โมงพู้น
เออเดี๋ยว สิออกไปเบิ่ง
โอ้ยออกไปเบิ่งก็บ่มีแท้แล้ว
เดี๋ยวออกไปเบิ่งบ่มีไผเฮากะ เอาไปพู้นเลย ส่งเขาเลย เลยไปลองสโนว์เลย
สิไปหาเอื้อยพรเนาะ น้องจูโน่
จวด
พรว่ะพรทิพย์ มันอยู่น้องโง่บอกเดียวว่ามันอยู่ชีวิไล
น้อง
โอ้โห
อ่ะ
เพื่อน เพื่อนน่ะบ่าวเว้ยเพื่อนไผ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมามา
ไปจวดน้ำเขาเลยนะ อยู่ข้าโค้งน้ำใหญ่กู้เมื่อเช้า
อ่ะ
เนี่ยมึงไปคือบ่ได้จ้ะ
เขาบอกปันให้
ตรวจผ่านมาเลย
<laughs> มันเบิดแล้วเขาว่ามันเบิดแล้วเขาว่า พอใหญ่ตั้งว่าสิปันให้250พอได้มาใส่ผ้าขาว แล้วใหญ่สมมาเอาไปเบิดเขาไปเบิดแล้วอาโก้ย
บ่คันจดเนาะบ่ได้จดน้ำเขาบ่
บ่ได้จด ผู้จดกับบ่ได้ก็มี
เอาถ้วยไปไปตักเอาหรือหมอ ตักเอาก่อนหน่อยมันเดี๋ยวเอาหมอมาเอาถ้วยไปตักเอา
สุกท้าย
แซ่บๆน้ำซุปขายดีพี่น้อง
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย หากันได้10 นาทีเพื่อน เอาจาก12
เขาก็เหนียวเหนียวบ่มีเขาเย็นก็เหนียวเขาอ่อน
ไม่เขาสิห้องข้าวเหนียวบ่เนาะมันบ่เหนียว
เขาย้ายหอเข่าเป็นย้ายตอนเที่ยงเหมือนวะ
บ่
คือว่าย้ายมา
อ้าวก็ 11 โมงเฮ้ยยังพอสันเขาแล้ว
อืม
ในบ้านเฮาก็ยังสันเขาแล้ว
อย่าเฝ้าสันเด้ออย่าพอเอ้ย ถาบาวกับตันก่อน
เรียบร้อยนะคะ
โอ้ย สันเขาบ่ทันได้สันซ้ำเขาย้ายก่อน
เออแม่นบ่
ว่าปิด บ่ทันได้สันซ้ำเขาย้ายก่อน
เขาตีโป่งตีอันตีโป่งตีกองตุ่มต่ำตุ่มต่ำแล้วก็ยายแล้วเนาะ
ตีโป่งตีกอง
หวานลงเลย ซุมเฮาก็ ไล่เก็บตะกี้เฮ้ย
ไล่เก็บหยังเลยมันมีหยัง
เอาญาติห่อข้าวสากนี่กินลูกตอนกินซีนกินกบมันเด้
เออ เออ เออ
บักนี่มันบ่เคยไปญาติเขาสาก
โอ้ยตะกี้ญาติเด้
บ่เคยไป
เอามาแกกินโอ้กินต่อกินซีนนะเอาแต่ซีนกบปลาก็บ่อยาก กิน
โมยังบอกไปหยาดนะคะ
พอได้มีต่อนี่ว่าครับ ตะกี้ต่อมันสิหลายเด้
มัก
กินยังเลยมาหัวยัง
กินซีนกินต่อแล้ว
ก็แม่นว่ากูบ่ฟังเสียงบ่หนึ่งโพดนี่เหม็นคิ้วไปแล้วจังสิรู้จักว่าไผมาหมอ
อืม กุ้งเหรอ
เอาละเว้ยแล้ว ขนมไปไหมหมอ
อีมองไปนั่งเผาหยังน่ะมองอย่าไปเฮ็ดซีนเด้อเด้อ
บ่เฮ็ดดอก
ซ้อมมึง
ก็งัว
สัตว์พวกนี้สุกก่อนมันยังค่อยเห็ด
อื
จริงคันหนูกับปลาน่ะคือเนาะเฮ้ย
ม
หนูกับปลาเนี่ยอาหารมันของหมักมัน
อัน ปลาเต้นออกจากคุกมันจับแลน
นั่นแหละปลา <laughs> ของหมักก็ยังว่าปลาหนูน่ะคันจีนเนื้อไปห่วงนี่ ไม่อยากเห็ดปานใด
ครับ
สมมาพักควรพี่น้อง
สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเด้อ
เอา
ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีเนาะ
ติดตาม ช่องบ่าวแพงเด้อ สบายดี กินข้าวกำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย